빛을 쏟는 sky 그 아래선 I 꿈꾸듯이 fly My life is so beautiful.
สวัสดีค่ะ ชื่อพงศธรเทพหัสดินนะคะ ชื่อเล่นน้องบิวค่ะ ค่ะนะคะ น้องบิวก็เกิดวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2540 นะคะ หรือว่าเป็นคริสต์ศักราชก็ 1997 ค่ะ น้องบิวนะคะ ปีนี้ก็อายุ 18 ปีแล้วค่ะ เพิ่ง 18 ปีไปไม่กี่วันนี้เองค่ะ
ยังไงเหรอคะ
นิสัยของน้องบิวล่ะคะนิสัยของน้องบิวก็ คนเรื่องเยอะนะคะ เขาก็ว่าน้องบิวเป็นคนเรื่องเยอะแยะในชีวิตอะค่ะแบบ ชอบมีอะไรให้คิดมากอยู่เรื่อยๆเลยอะค่ะ ก็แบบว่าแต่คือตัวเองก็เป็นคนมีจิตใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะแบบว่ามีน้ำใจอะค่ะ แล้วก็ยังไงดีนะจะพูดไปเขาก็หาว่าเราเฟกคือเราเป็นคนที่นิสัยมาจากใจอะค่ะ เราไม่เคยเฟกใส่ใครก่อน
เหรอคะ
แน่นอนค่ะ ร้ายมาร้ายกลับดีมาดีกลับค่ะ
มีแบบว่ายกตัวอย่างให้ดูไหมคะว่าแบบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือไม่เอ่ยชื่อจะดีกว่านะคะ เพราะว่ายังไงก็คนที่เป็นเพื่อนสนิทก็มักจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าร้ายมายังไงบิวก็ร้ายกลับอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ เออแล้วเวลาว่างชอบทำอะไรเหรอคะ
เวลาว่างของน้องบิวนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะฟังเพลงอะค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟังเพลงอะค่ะ เพราะว่าแบบคือจะไม่ได้ฟังเพลงตามแบบว่าแบบยูทูบเลยครับ เปิดวิทยุฟังค่ะ
แล้วอย่างนี้นี่ชอบไปไหนเหรอคะแต่งตัวแบบเนี้ยค่ะ
อะไรนะคะ
แต่งตัวแบบนี้ชอบไปเที่ยวไหนเหรอคะ
อันนี้ก็ลุคธรรมดานะคะ อยู่บ้านนะคะก็แบบว่าอยู่บ้านชิลๆอะค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าลุคที่แบบว่าที่จะไปเที่ยวข้างนอกนะคะ ก็ไปดูได้ใน Instagram Facebook ของน้องบิวก็ได้ค่ะ
แล้ว IG กับ Facebook นี่อะไรเหรอคะ
IG นะคะ ก็ตัวKARBIWW นะคะ ส่วน Facebook นะคะ ก็คาบิวเทพหัสดินค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่าลืมไปกด add Facebook follow Instagram เราได้นะคะ
สถานที่ที่ชอบไปเที่ยวที่ไหนเหรอคะ
กลางวันหรือกลางคืนดีล่ะคะ
ก็ทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ
เอาเป็นกลางคืนก่อนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบ <laughs> ก็แบบว่าไปเที่ยวตามผับตามเธคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ
เดี๋ยวค่ะไปกับใครเหรอคะเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนที่สนิทกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะไปกันหลายๆคนสนุกดีอะค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงอาจารย์ไหมคะ
อาจารย์คะน้องบิวไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ขอคะแนนเต็ม100ด้วยค่ะ
눈 감은 순간 시간은 멈춰가.